はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สริยาซันครับผมกลับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายถึงสกิลของคลาสลำดับที่ 7 ของเกมนี้นั่นก็คือคลาส Braver มาเริ่มกันที่สกิลแรกแล้วก็เป็นสกิลหลักของคลาสนี้กันนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Brave Combat ก็เป็นสกิลแบบ Active Skill ก็คือสกิลที่ต้องกดใช้งานเอง แล้วก็มีผลเฉพาะต่ออาวุธของคลาส Braver เท่านั้นด้วย ก็คือจะมีแค่ตัวอาวุธดาบคาตานะแล้วก็อาวุธธนูนะครับผลของมันก็คือเมื่อกดใช้งานจะลดการใช้ PP และเพิ่มการฟื้น PP จากการโจมตีในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วถ้าหากใช้สกิลนี้อีกครั้งในช่วงที่สกิลทำงานอยู่นั้น จะเป็นการใช้ท่าโจมตีปิดที่รุนแรงนะครับ ซึ่งสกิลตัวนี้เมื่อเรากดใช้งานไปแล้วปุ๊บ จะทำให้เราลดการใช้งาน PP ลงไป ซึ่งจะลดลงไปได้ 20%ก็คือจะเหลือ 80%นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของการฟื้น PP จากการโจมตีเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีก 50%ก็คือจะกลายเป็น 150%นะครับ แล้วก็สกิลตัวนี้จะมีผล 30 วินาที แล้วก็จะมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 120 วินาทีนะครับ ซึ่งในช่วงผลของสกิล 30 วินาทีนี้นั้น ถ้าหากว่าเรามีการกดใช้งานสกิล Brave Combat ซ้ำอีกครั้ง มันจะเป็นการใช้งานท่าปิดนะครับ ซึ่งท่าปิดตรงนี้ทั้งตัวอาวุธดาบคาตานะกับอาวุธธนู จะมีท่าที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็ถามว่าเรามีการใช้งานท่าปิดไปแล้วปุ๊บ ในเรื่องของผลของสกิลก็จะหยุดทำงานทันทีเลยนะครับ หรือก็คือถ้าหากว่าจะใช้งานคุ้มๆหน่อยเนี่ย ก็ควรจะใช้ให้แบบตอนช่วงท้ายๆของตัวสกิล หรือไม่ก็ถ้ารีบใช้เนี่ยจะทำการกดปิดเลยก็ไม่ว่ากันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าผลของสกิลจบลงไม่ว่าจะเป็นจากการที่หมดระยะเวลา 30 วินาที หรือว่าเรามีการกดใช้งานท่าสกิลปิดเนี่ย ในเรื่องของระยะเวลา cooldown ถึงจะเริ่มนับต่อจากนี้ไปนะครับ และสกิลต่อจากนี้ไปนั้นก็จะเป็นสกิลแบบ Passive Skill หรือก็คือเป็นสกิลติดตัวทั้งหมดเลยนะครับ คือคลาส Braver จะมีสกิลแบบกดใช้งานเองแค่สกิลเดียวก็คือสกิล Brave Combat ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นสกิลส่วนเสริมแล้วก็เป็นสกิลติดตัวนั่นเองนะครับ ก็ไปเริ่มกันที่ข้างใต้ลงมาของตัว Brave Combat แล้วก็เริ่มจากทางขวาก่อนกับสกิลที่มีชื่อว่า Brave Combat Close Range ก็เป็นสกิลเฉพาะของตัวอาวุธดาบคาตานะเท่านั้นนะครับผลของมันก็คือเมื่อสกิล Brave Combat ทำงานอยู่ การโจมตีปกติขณะล็อกเป้าหมาย จะทำให้เข้าใกล้เป้าหมายขณะโจมตีได้นะครับ ก็คือการโจมตีปกติของตัวอาวุธดาบคาตานะนั้น มันจะมีการขยับไปข้างหน้าแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าในเรื่องของตัวดาบเนี่ย มันจะมีระยะการโจมตีแบบค่อนข้างจะสั้นใช่ไหมซึ่งบางทีก็อาจจะโจมตีใส่ศัตรูไม่โดน ซึ่งถ้าหากว่าเรามีการอัพสกิลตัวนี้ แล้วก็มีการใช้งานในเรื่องของตัว Brave Combat บวกกับว่ามีการล็อกเป้าหมายเอาไว้อยู่ด้วย เวลาเราทำการกดโจมตีปกตินั้น มันก็จะมีความสามารถที่มันจะเข้าใกล้หาเป้าหมายได้มากขึ้นจากการโจมตีปกตินั่นเองนะครับ คือทำให้เราสามารถเข้าใกล้หาเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ว่าเราจำเป็นต้องมีการกดใช้งานตัวสกิล Brave Combat แล้วก็มีการล็อกเป้าหมายเอาไว้ด้วยนะ คือถ้าหากว่าเรากดใช้งานสกิล Brave Combat ไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีการล็อกเป้าหมายเนี่ย ในเรื่องของการโจมตีปกติก็จะยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ สกิลต่อไปทางขวานะครับก็จะเป็นสกิลที่มีชื่อว่า Brave Combat Arrow Mate ก็เป็นสกิลเฉพาะของอาวุธธนูเท่านั้นผลของมันก็คือเมื่อสกิล Brave Combat ทำงานอยู่ระหว่างโจมตีด้วย PA จะต้าน Knockback จากศัตรูนะครับก็คือถ้าหากว่าเรามีการใช้งานตัวอาวุธธนู แล้วก็อยู่ในช่วงผลของตัวสกิล Brave Combat นั้น เวลาที่เรากำลังโจมตีด้วย PA นะครับถ้าหากว่ามีการโจมตีจากศัตรูเข้ามา เราจะไม่โดนชะงักแล้วก็ไม่โดนการโจมตีแบบกระเด็นด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าจะเป็นเฉพาะตอนที่เรากำลังโจมตีด้วย PA นะซึ่งถ้าหากเราเป็นการใช้งานโจมตีแบบเป็นการโจมตีปกติ หรือไม่ก็กำลังทำการชาร์จ PA อยู่นั้นผลของสกิลตัวนี้มันจะไม่มีผลนะครับคือจะมีผลเฉพาะตอนที่เราโจมตีด้วย PA แล้วก็เป็นในระหว่างที่ทำการโจมตีด้วย ถ้าหากเป็นตอนชาร์จเนี่ยมันจะไม่นับในเรื่องของตัวเอฟเฟกของตัวสกิลตัวนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นสกิลแบบประมาณว่าจะทำให้เราสามารถยืนชนกับ monster หรือไม่ก็สามารถทำการแลกหมัดระหว่างที่เราทำการโจมตีด้วย PA หรือ Photon Art นั่นเองนะครับ สกิลถัดลงมาก็จะอยู่ตรงกับตัวสกิล Brave Combat พอดีนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Brave Combat Short Cycle ผลของมันก็คือลดระยะเวลาของสกิล Brave Combat แต่ก็จะลดระยะเวลา cooldown ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือเป็นสกิลที่มันจะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วย ก็คือจากเดิมที่มันจะมีผลของตัวสกิลที่แบบนานๆหน่อยเนี่ยมันก็จะลดลงมา แต่ก็ได้รับในเรื่องของสกิล cooldown ที่น้อยลงไปด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นไปตามตารางนี้เลย ซึ่งตอนเลเวล1ของตัวสกิลตัวนี้นะครับจากเดิมที่ผลของสกิล Brave Combat เนี่ยมันจะมี 30 วินาที ก็จะเหลือ 25 วินาทีนะครับ ส่วนผลของระยะเวลา cooldown นั้น แต่เดิมมันจะเป็น 120 วินาที ก็จะเหลือ 100 วินาทีตอนเลเวลแรก แล้วก็สกิลตัวนี้สามารถอัพได้สูงสุดทั้งหมด 5 แต้มก็คือจะกลายเป็นเลเวล5นะครับ ซึ่งแต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมีการลดระยะเวลาทั้งคู่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งตอนเลเวลสุดท้ายก็คือเลเวล5นั้น จะมีผลของตัวสกิลเนี่ยเหลือแค่ครึ่งเดียวก็คือจะเป็น 15 วินาที แล้วก็ระยะเวลา cooldown ก็จะหายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ก็คือจากเดิมที่มันเป็น 120 วินาที ก็จะเหลือ 60 วินาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งสกิลตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนก็แล้วกันว่าจะอัพหรือไม่อัพดีไหมซึ่งถ้าหากว่าใครที่ต้องการใช้งานตัวผลของสกิล Brave Combat แบบว่ามีการลดการใช้งาน PP กับมีการฟื้นในเรื่องของ PP มากขึ้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องอัพสกิลตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าหากใครที่ต้องการจะใช้งานท่าปิดของ Brave Combat แบบบ่อยๆหน่อยเนี่ยก็สามารถอัพสกิลตัวนี้กันได้เลยนะครับจากเดิมที่แบบว่ามีระยะเวลา cooldown 120 วินาทีเนี่ยก็สามารถเหลือได้ถึง 60 วินาทีจากผลของสกิลตัวนี้ได้ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนก็แล้วกันว่าชอบสไตล์การเล่นแบบไหนระหว่างที่มีการใช้งานแบบนานๆหน่อยหรือว่าใช้งานแบบเร็วๆจะได้สามารถใช้งานท่าปิดได้บ่อยครั้งนั่นเองนะครับ สกิลต่อไปทางขวานะครับกับสกิลที่มีชื่อว่า Brave Combat Finish Plus ซึ่งฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global จะใช้ชื่อว่า Brave Combat Final Bonus แทนนะครับเป็นสกิลเฉพาะของ main class เท่านั้น แล้วก็มีผลเฉพาะต่ออาวุธของคลาส Braver เท่านั้นด้วยนะครับผลของมันก็คือเมื่อสกิล Brave Combat สิ้นสุดลง จะฟื้น HP กับ PP ตามจำนวนฮิตที่ทำไปในช่วงผลของสกิล Brave Combat นั่นเองนะครับก็คือในช่วงเวลาที่เรามีการใช้งานในเรื่องของ Brave Combat อยู่นั้น เราทำการโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยไปทั้งหมดกี่ครั้ง มันจะมีการนับจำนวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สามารถฟื้นในเรื่องของ HP กับ PP ของเราเนี่ยในตอนจบของตัวสกิลนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามตารางนี้เลย ซึ่งจะสังเกตเห็นนะครับว่าในทุกเลเวลเนี่ยมันจะมีการฟื้นในเรื่องของ HP 0.3%ต่อฮิตแล้วก็จะมีการฟื้น HP ให้ 1%ต่อ 1 ฮิตนั่นเองนะครับส่วนกราฟในเรื่องของเลเวลของสกิลตัวนี้นั้น มันจะเป็นการเพิ่ม limit สูงสุดนะ คือจากเดิมตอนเลเวล1นะครับ มันจะมี limit การฟื้น HP ให้ 6%แล้วก็ในเรื่องของการฟื้น PP เนี่ยทั้งหมด 20%นะครับ หมายความว่าโจมตีให้ครบ 20 ครั้งเนี่ย ก็จะได้รับในเรื่องของ limit สูงสุดของตัวสกิลตอนนี้ตอนเลเวล1กันแล้ว ซึ่งถ้าหากว่าเรามีการอัพในเรื่องของเลเวลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่ม limit ตรงนี้ให้ซึ่งตอนเลเวล5นะครับ จะสามารถฟื้นในเรื่องของ HP เนี่ยได้สูงสุดเลยก็คือ 30%แล้วก็สามารถฟื้น PP เนี่ยได้สูงสุดเลยก็คือ 100%เลยนะครับ แต่ว่าก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนที่ที่เราสามารถทำการสร้างใส่ศัตรูได้ในช่วงผลของตัวสกิล Brave Combat นั่นเองนะครับ และสำหรับใครที่มีการอัพสกิลตัวก่อนหน้านี้ก็คือตัวสกิล Brave Combat Short Cycle มาแบบเต็มที่เลย สกิลตัวนี้ไม่จำเป็นต้องอัพเต็มก็ได้นะ เพราะว่าผลของตัวสกิล Short Cycle ทำให้ระยะเวลาของ Brave Combat มันน้อยลงไปใช่ไหมถ้าหากว่าเรามีเวลาน้อยลงไปนะครับ เราก็จะมีการเก็บในเรื่องของจำนวนฮิตเนี่ยที่ยากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเรามีการอัพสกิลตัว Short Cycle แบบเต็มที่นะครับ แนะนำว่าอัพตัวสกิล Final Bonus เนี่ยประมาณสัก 2 หรือไม่ก็ 3 ก็พอแล้ว เพราะว่าถ้าอัพเต็มที่เลย เราต้องทำการโจมตีให้ครบ 100 ฮิตภายในเวลา 15 วินาทีเนี่ยมันจะค่อนข้างยากมาก ก็เลยแนะนำว่าอัพไม่ต้องเต็มก็ได้สำหรับคนที่มีการอัพในเรื่องของตัวสกิล Short Cycle นะครับ และนั่นก็เป็นผลของสกิล Brave Combat กับสกิลส่วนเสริมอื่นๆนะครับ ทีนี้ขอกลับขึ้นไปข้างบนกันบ้าง ก็เริ่มจากสกิลตัวนี้ก่อนกับสกิลที่มีชื่อว่า Resta Effect Amplify ผลของมันก็คือเพิ่มการฟื้น HP จากการใช้งาน Resta Sign นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นดอกไม้สีเขียวที่เราใช้ในการฟื้น HP ซึ่งถ้าหากว่ามีการอัพสกิลตัวนี้ เวลาใช้งานตัว Resta Sign มันจะมีการเพิ่มการฟื้น HP เนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีการแบ่งเป็นแบบ main class กับ sub class ด้วย ก็ไปตามตารางนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรานำคลาส Braver ไปเป็น main class ซึ่งตอนเลเวล1ของสกิลตัวนี้นั้น จะมีผลของการเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย จะเพิ่มเข้าไปอีก 10%ก็คือจะกลายเป็น 110%นะครับ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปตามเลเวลเรื่อยๆเรื่อยๆ สูงสุดก็คือจะเป็น 20%ตอนเลเวล5นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเลเวลเป็น sub class จะมีการฟื้นให้ 2%ตอนเลเวล1แล้วก็สูงสุดจะเป็น 10%ตอนเลเวล5นะครับ และสกิลตัวนี้นะครับก็สามารถไปเชื่อมต่อคอมโบกับสกิล field ของคลาส Force หรือไม่ก็คลาส techter ได้เหมือนกันนะ ก็คือจะเป็น Resta Field นะครับที่เวลาเราใช้งาน Resta Sign จะทำให้เกิดวงขึ้นมาเวลาที่มีผู้เล่นคนอื่นเข้ามาในวงนี้ ก็จะได้รับผลของการฟื้น HP ตามไปด้วยนะครับ ซึ่งเอฟเฟกของสกิลตัวเนี้ยก็ยังมีผลเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่ามีผลเฉพาะกับตัวเราเองเท่านั้นนะครับ ก็คือตัวสกิล Resta Effect Amplify เป็นสกิลที่มีผลเฉพาะกับตัวเราเอง ไม่ได้ผลต่อผู้เล่นคนอื่นนะครับ ถึงแม้ว่าเรามีการใช้งานในเรื่องของวง field ก็ตาม ในเรื่องของการฟื้น HP เนี่ยตัวเราเองมีการเพิ่มเข้าไปอีกก็จริง เพียงแต่ว่าผู้เล่นคนอื่นเนี่ยจะได้รับผลแค่วง field เท่านั้นไม่ได้รับผลของตัวสกิลตัวนี้นะครับ สกิลถัดมาทางขวานะครับกับสกิลที่มีชื่อว่า Break for HP Gain ผลของมันก็คือจะฟื้น HP เมื่อกระโดดพลิกตัวกลับมา หลังจากโดนโจมตี knockback นะครับก็ตรงตัวเลยก็คือถ้าหากว่าเราโดนการโจมตีไหนก็ตามที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเกิดการ knockback เกิดการกระเด็นนั้น และเราทำการกดกระโดดในจังหวะนี้ได้ มันจะเป็นการพลิกตัวกลับมา ซึ่งเมื่อทำการพลิกตัวกลับมาได้ปุ๊บมันก็จะมีการฟื้น HP จากสกิลตัวนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นไปตามตารางนี้เลยสำหรับการเล่น Braver เป็น main class นะครับตอนเลเวลแรกจะมีการฟื้น HP ให้ 10%แล้วก็จะเพิ่มเป็น 12 13 14 แล้วก็ 15%ตามลำดับนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า Braver เป็น subclass จะมีการฟื้น HP ให้ 5%ตอนเลเวลแรก แล้วก็จะเพิ่มมาเป็น 6% 7% 8%แล้วก็สูงสุดที่ 10%นะครับ สกิลต่อไปมีชื่อว่า Mighty Guard ผลของมันก็คือเมื่อกด Weapon Action ป้องกันการโจมตี จะลดความเสียหายที่ได้รับและลดการใช้ PP ด้วยนะครับ ก็คือการกด Weapon Action ในการป้องกันการโจมตีเนี่ย มันจะมีแค่บางอาวุธนะ อย่างเช่นตัวดาบคาตานะของคลาส Braver หรือมันก็จะเป็นดาบของคลาส Hunter ประมาณนี้นะครับ ที่เราสามารถทำการกด Weapon Action เพื่อทำการป้องกันได้ แล้วก็สามารถลดความเสียหายที่เราได้รับลงไปด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตามปกติเนี่ยการลดความเสียหายแบบนี้จะลดลงไป 80% ก็คือจะเหลือแค่ 20%นะครับ แต่ว่าผลของสกิลตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเข้าไปอีกจากเดิมที่ลด 80% จะลดลงไปเป็น 90% ก็คือเพิ่มมาอีก 10%นะครับ หมายความว่าเราจะรับความเสียหายแค่ 10%จากปกติเท่านั้น แล้วก็จะมีการลดการใช้งาน PP ด้วย ซึ่งตามปกตินะครับถ้าหากว่าทำการป้องกันแบบนี้จะมีการใช้งาน PP ไป 20 PP เลย ซึ่งสกิลตัวนี้ก็จะลดลงไปอีก 10 PP ก็คือจะเหลือแค่ 10 PP เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็การป้องกันแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการป้องกันที่เราไม่สามารถทำการทำ just guard ได้ ก็คือเป็นการป้องกันในจังหวะที่ศัตรูโจมตีมาพอดีนะครับ คืออันเนี้ยมันเป็นการป้องกันขังเอายาวๆ หรือว่ากดป้องกันไม่ถูกจังหวะนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เป็นสกิลที่สามารถ save ได้สำหรับคนที่กดในเรื่องของ just guard ไม่เก่งนั่นเองนะครับ สกิลต่อไปก็จะเป็นหมวดหมู่ของอาวุธคาตานะกันบ้างนะครับ ก็เริ่มจากสกิลแรกกับสกิลที่มีชื่อว่าคาตานะ Guard Counter เป็นสกิลเฉพาะของอาวุธคาตานะเท่านั้น ผลของมันก็คือเมื่อกด Weapon Action ทำ just guard ได้สำเร็จ จะทำการโจมตีเคาน์เตอร์กลับไปโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรามีการใช้งานตัวอาวุธดาบคาตานะ และเราทำการกด Weapon Action หรือก็คือกดป้องกันนะครับ ในจังหวะที่ศัตรูโจมตีมาพอดีได้ มันจะเรียกว่าจังหวะ just guard และเราก็สามารถออกท่าการโจมตีเคาน์เตอร์ออกไป โดยจะเป็นการออกโดยอัตโนมัติเลยนะครับ สกิลถัดลงมานะครับกับสกิลที่มีชื่อว่าคาตานะ Guard Counter Advance เป็นสกิลเฉพาะของอาวุธคาตานะเหมือนเดิมผลของมันก็คือเมื่อทำคาตานะ Guard Counter สำเร็จจะเพิ่มคลื่นกระแทกเข้าไปในการโจมตีด้วยนะครับก็คือหลังจากที่เราทำในเรื่องของคาตานะ Guard Counter ได้สกิลตัวนี้ก็จะมีการสร้างลูกคลื่นแถมเข้าไปอีกทีหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับคือตามปกติเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้เอาสกิลตัวนี้มันจะเป็นการฟันดาบแค่ด้านหน้าเท่านั้นไม่มีในเรื่องของลูกคลื่นออกไปนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นการเอาสกิลตัวนี้เมื่อเราทำคาตานะ Guard Counter ได้ก็จะมีการเพิ่มคลื่นกระแทกเข้าไปในการโจมตีเคาน์เตอร์นี้ด้วยนะครับ ถัดมาทางขวานะครับกับสกิลที่มีชื่อว่า Fearless Attitude ก็เป็นสกิลเฉพาะของอาวุธคาตานะเหมือนเดิมผลของมันก็คือหลังจากโจมตีปกติหรือ PA จบแล้ว แล้วมีการโจมตีจากศัตรูมาทางด้านหน้า จะทำการโจมตีเคาน์เตอร์กลับไปโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งสกิลตัวนี้ก็เป็นสกิลเคาน์เตอร์อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ใช่การกดในเรื่องของ Weapon Action แต่ว่าเป็นการกดในเรื่องของการโจมตีปกติ หรือไม่ก็เป็นท่า PA ตัวไหนก็ได้ เมื่อเราทำการจบในเรื่องของท่าพวกนั้นไปแล้วนะครับ มันจะเหมือนกับมี barrier สีฟ้าขึ้นมาด้านหน้า ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากศัตรูโจมตีมาจากจังหวะนี้พอดีปุ๊บ มันจะเป็นการออกท่าเคาน์เตอร์กลับไปโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตัวสกิลตัวนี้นั้นจะเหมือนกับคาตานะ guard counter เลย คือเป็นการฟันแค่ด้านหน้าด้านเดียว แล้วก็จะไม่มีในเรื่องของตัวลูกคลื่นจากตัวสกิล advance ด้วยนะ แล้วก็สกิล advance ไม่มีผลกับสกิลตัวนี้นะครับ คือสกิลตัวเนี้ยเป็นการเคาน์เตอร์แค่ด้านหน้าเท่านั้น แต่ว่าความแรงของมันเนี่ยจะแรงกว่าในเรื่องของตัวคาตานะ guard counter กับตัวคาตานะ guard advance รวมกันซะอีกนะครับ สกิลต่อไปกลับขึ้นมาแถวข้างบนนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่าคาตานะ PA Combo Retention ก็เป็นสกิลเฉพาะของอาวุธคาตานะเหมือนเดิมผลของมันก็คือคาตานะ PA Combo จะยังมีผลแม้จะเป็นการกด PA ที่แตกต่างกันก็ตามนะครับ คือเนี่ยมันจะเป็นลักษณะพิเศษของตัวอาวุธคาตานะนะ ก็คือถ้าหากว่าเรามีการกดใช้งาน Photon Art หรือก็คือ PA ซ้ำกันต่อเนื่อง 3 ครั้ง ในครั้งที่ 3 เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงท่าแล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีที่มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ แล้วก็แสงของมันเนี่ยจะเดิมที่เป็นแสงฟันสีฟ้า จะกลายเป็นสีม่วงในขั้นที่ 3 นี้ ซึ่งตามปกติเนี่ยเราจะไม่ต้องกดซ้ำกันต่อเนื่อง 3 ตัวเลยนะ แต่ว่าจะไม่สามารถทำการกดแบบสลับในเรื่องของ PA กันได้ ซึ่งการที่จะกดสลับกันได้นั้น เราจะเป็นต้องมีการอัพในเรื่องของสกิลตัวนี้มาด้วยนะครับทำให้เราสามารถกดใช้งาน PA ที่แบบมันไม่เหมือนกันได้ แล้วก็ยังมีการต่อคอมโบกันเหมือนเดิมด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงสกิลกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นสกิลของตัวอาวุธ Bullet Bow หรือก็คืออาวุธธนู ก็เริ่มกันที่สกิลแรกกับสกิลที่มีชื่อว่า Bullet Bow Elude Counter ซึ่งฝั่ง Server Global จะใช้ชื่อว่า Bow Illusion Counter นะครับ ก็เป็นสกิลเฉพาะของตัวอาวุธธนูเท่านั้นผลของมันก็คือเมื่อกด Weapon Action หลบการโจมตีสำเร็จ และกดโจมตีปกติต่อ จะเป็นการโจมตีเคาน์เตอร์นะครับ คือหลักการทำงานของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับในเรื่องของตัวอาวุธคาตานะเลยนะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นการกด Weapon Action เพื่อหลบ แล้วก็เราต้องทำการกดโจมตีปกติต่อไปด้วย ถึงจะเป็นการออกในเรื่องของค่าเคาน์เตอร์นะครับ คือเนี่ยเราต้องมีการกดเองนะ แต่ว่าถ้าหากเป็นอาวุธคาตานะมันจะเป็นการออกแบบอัตโนมัติเลยนะครับ สกิลต่อไปถัดลงมาข้างล่างนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Bullet Bow Elude Expand ซึ่งฝั่ง Server Global จะใช้ชื่อว่า Bow Illusion Plus นะครับ เป็นสกิลเฉพาะของอาวุธธนูเหมือนเดิมผลของมันก็คือหลังจากใช้ PA ให้กด Weapon Action พร้อมกับทิศทางในจังหวะที่ถูกต้องจะออกท่าสไลด์โจมตีออกไปนะครับ ก็คือหลังจากที่เรามีการกดใช้งานท่า Photon Art หรือเพจตัวไหนก็ได้ของตัวอาวุธธนูนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการกด Weapon Action ต่อเลย แล้วก็มีการกดในเรื่องของทิศทางด้วย มันจะเป็นการสไลด์ไปยังทิศทางที่เรากดเอาไว้ แล้วก็มีการโจมตีเคาน์เตอร์ออกไปด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Tracer Arrow ก็เป็นสกิลเฉพาะของอาวุธธนูเหมือนเดิมผลของมันก็คือลูกธนูที่ยิงด้วยการโจมตีปกตินั้น จะสามารถโค้งตามศัตรูได้ หรือก็คือมันจะกลายเป็นกระสุนติดตามเป็นกระสุน homing นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราทำการโจมตีปกติ ไม่ว่าจะเป็นแบบชาร์จหรือไม่ชาร์จเนี่ยลูกธนูที่ตามปกติแล้วมันจะแบบเป็นเส้นตรงใช่ไหมมันก็จะมีการโค้งตามศัตรูได้ ถ้าหากว่าศัตรูมีการเคลื่อนที่หรือว่าเราหันหน้าไม่ถูกทางเนี่ยในเรื่องของกระสุนมันก็จะเลี้ยวโค้งตามเป้าหมายได้ แต่ว่ามันจะมี limit ในการโค้งเหมือนกันนะครับ โอเค และนั่นก็เป็นรายละเอียดสกิลทั้งหมดของคลาส Braver นะครับ เป็นคลาสที่มีการโจมตีระยะใกล้อย่างดาบคาตานะ และการโจมตีระยะไกลอย่างอาวุธธนูในคลาสเดียวกันเลย แล้วสกิลเกือบทั้งหมดนั้นเป็นสกิลที่ทำงานได้ แม้ว่าจะเป็น subclass ก็ตาม ยกเว้นสกิลเดียวก็คือจะเป็นตัวสกิล Brave Combat Final Bonus ที่เป็นสกิลเฉพาะของ main class เท่านั้นนะครับใครที่สนใจสกิลไหนก็สามารถเอาได้แบบที่ตัวเองชอบกันได้เลย แล้วถ้าหากว่าสงสัยสกิลตรงไหนอยู่อีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน